ครับผม สวัสดีพี่ๆ น้าๆ เนาะครับ FC ค่ายครืนหมาน มื้อนี้กะวันที่ 19 เนาะครับ กุมภา พ.ศ. 66 ครับ ห่างหายไปโดนครับพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปครับ ช่วงนี้งานหลายครับ งานหลายงานยุ่งเนาะครับ เฮ็ดแล้วก็มีตั้งแต่แพ็คส่ง แพ็คส่งไปเลยครับพี่น้อง บ่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอเนาะนะ แต่ก็ยังเฮ็ดยังส่งอยู่คือเก่านะครับ มื้อนี้ก็เลยว่างแหน่จักหน่อยครับ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอเนาะครับ พอมีเครดิตนะ ก่อนส่ง มื้อนี้ก็มีอยู่ประมาณนี่นะครับพี่น้อง ประมาณเก้าคนครับ เก้าคนเก้าท่าน ก็สิมีเป็นอุปกรณ์ต่อไก่นะครับ กับมีเป็นแหเอ็นปอน วานปลาเนาะครับ วานปลานิล วานปลานำสาน้ำหนองนะครับ สองปากมื้อนี้ก็สิเป็น 7 เซน เอ็นเบอร์ 40 ครับพี่น้อง เอ็น 40 ปอนด์ ตา 7 เซนเนาะครับ กะสิไปลงจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับ ปากหนึ่ง แล้วกะของอุบลครับ ปากหนึ่ง อันนี้เพิ่นก็โอนให้แล้วครับ เรียบร้อย ของร้อยเอ็ดเนาะครับ เพิ่นโอนให้ อันนี้อุบลกะปลายทางเนาะครับ กะประมาณนี้ล่ะ 7 เซนเอ็นเบอร์ 40 นี่สิติดลูกเบอร์ 2 นะครับ ลูกเบอร์ 12 ครับพี่น้อง น้ำหนักลูกก็สิอยู่ประมาณ 4 โลครับ เนื้อก็สิอยู่ประมาณ 5 ขีด 6 ขีดครับ ก็สิตกอยู่ประมาณ 4 โลครึ่งครับ ประมาณนี้ล่ะ ผูกเพลาขึ้นแล้วก็เหลืออยู่ 11 ศอกครับพี่น้อง เป็นแห 12 ศอกเนาะครับ ผูกเพลาขึ้นศอกหนึ่งนะ ก็เป็นแหต่อวนเด้อครับพี่น้อง แหต่อวนห้าท่อนครับนะ ต่อวน ต่อวน เอ็นเบอร์ 40 ก็สิอยากหนาครับ หนาแข็งแหน่จักหน่อย ก็สิมีเอ็นเบอร์ 40 เอ็นเบอร์ 35 นะครับ 7 เซน ก็ประมาณนี้ล่ะครับ สองปาก สองเจ้านะครับ อันนี้ก็สิเป็นกระเป๋าครับ กระเป๋าก็สิเป็นลายนี้ล่ะพี่น้อง เข้ามาใหม่ก็สิมีเป็นลายพรางทหารครับ อีกลายหนึ่ง อันนี้ก็เป็นกิ่งไม้ใบไม้แห้งครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ล่ะ เจ้านี้กระเป๋า เจ้านี้เป็นหลักครับ หลักสองอันผมก็ห่อเรียบร้อยแล้วล่ะ หลักนี่เป็นงานกึ่งหัวไม้แดงเด้อครับพี่น้อง งานกึ่งหัวไม้แดงครับ เพิ่นเอาสองหลัก อันนี้ก็ลูกค้าทางเพชรบูรณ์ครับ อันนี้เพิ่นเอาคืนล้อมไก่ต่อนะครับ 35 หลักครับ ชุดหนึ่งกำลังเก็บ นี่เพิ่นก็โอนให้แล้วล่ะครับ เรียบร้อย เจ้านี้ก็สิเป็น ล้อมไก่ต่อครับ แบบบ่วงคู่ครับ เอ็น 90 วง 5 นิ้วครับ หลัก 7 นิ้ว พันหลักแบบเกลียวครับ นี่ละประมาณนี้ เจ้านี้ก็สิเป็นไอ้ดักทางครับ 30 หลักชุดหนึ่งกับหลักอันหนึ่งครับ ประมาณนี้ละพี่น้อง เจ้านี้ก็สิเป็นดักทางครับ 25 หลัก ชุดหนึ่ง ลูกค้าเก่าเนาะครับ เพิ่นเคยสั่งไปแล้วล่ะครับ ของไปฮอดแล้วก็เลยไอ้ทีมงานเพิ่นอยากได้ครับ ก็เลยโทรมาสั่งอีกเนาะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ เฮ็ดได้ เฮ็ดให้ได้คือเก่าล่ะพี่น้อง ขอแค่ถ้าได้เนาะครับ รอได้แหน่จักหน่อย เพราะว่ามันก็ใช้เวลาครับ เป็นงานคิว เจ้านี้เอาหลายครับพี่น้อง 40 หลักเนาะครับนะ 40 หลัก 40 บ่วงครับ ล้อมไก่ต่อชุดหนึ่ง แล้วก็สิเป็นไอ้หลักเชือกครับ ชุดหนึ่ง นี่ล่ะพี่น้อง หลักก็สิประมาณนี้ล่ะครับ กึ่งหัวไม้แดงมีลูกหมุนให้ เชือกเส้นหนึ่งครับ เชือกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ แล้วก็สิเป็นไอ้ถุงเชลยครับ สองใบ ถุงเชลยเป็นลายนี้ล่ะพี่น้อง สองใบ แล้วก็กระเป๋าครับ กระเป๋าใส่ไก่ต่อใบหนึ่งนะ ประมาณนี้ ก็มีส่งอยู่นี่แหละครับพี่น้อง เก้าคนนะครับ เก้าคนเก้าท่านมื้อนี้เนาะครับ สำหรับทันรอบมื้อนี้ ก็สิเหลืออีกพุ้นล่ะครับ เข้าคิวไว้อีกหลายอยู่พุ้น ไอ้ที่บ่ทันได้ปริ้นอีกก็มีครับพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ สำหรับงาน ก็อยากให้พี่น้องไอ้ถ้าแหน่จักหน่อยเนาะครับ ถ้าแหน่จักหน่อย สั่งไว้แล้ว คันงานพร้อมส่งแล้วผมก็สิโทรหาเนาะครับ อีกทีหนึ่งก่อนส่งนะครับ คันของไปฮอดหน้าบ้านแล้วพี่น้องก็จั่งค่อยรับเอา แล้วก็จั่งค่อยจ่ายตังค์หน้าบ้านเลยครับ จ่ายเงินปลายทางเอาเลย มันจั่งค่อยสำบายใจ หรือแบบผู้ใดอยากโอนก็บ่เป็นหยังครับ ก็มีส่วนลดให้เนาะครับ คันสำหรับอยากโอนครับ นะ ก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ฟ้าวแหน่จักหน่อยครับ ได้ถ่ายวิดีโอประมาณบ่เกิน 10 นาทีครับ พอมีเครดิตเนาะ เดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าเงียบๆ ไปอีกเนาะครับ มันบ่ค่อยได้ลงคลิปครับ ช่วงนี้งานหลาย ก็มีประมาณนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้ทางค่ายเฮานำ มีอิหยังดีๆ ก็สิมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็งานหลายคือเก่าครับ บ่ได้ไปไส สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ